ก็ต้องยอมรับว่าทุกคนก็อยากให้มันจบบนโต๊ะประชุมนะคะคุณผู้ชมก็เลยไปจับตาที่ผลการประชุมเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นะคะท่านผบทบของไทยก็ไปคุยกับทางผบทบของกัมพูชาก็ได้ข้อสรุปออกมาหลายประเด็นด้วยกันคุณผู้ชมเรียกว่าบินด่วนไปเลยนะคะท่านไปกับพลโทบุญศิลป์พาดกลางท่านแม่ทัพภาคที่สองค่ะไปโดยเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด นะคะจำนวนสองลำไปจอดอยู่เนี่ยที่บริเวณชายแดนสุรินทร์ตำบลกับเชิงค่ะคุณผู้ชมไปประชุมกับหน่วยทหารพื้นที่ก่อนนะคะประชุมเสร็จเนี่ยก็เลยจะไปคุยต่อกันที่บริเวณประตูด่านจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมในพื้นที่ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงก็จะไปเจอกับทางผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชาก็คือทางด้านพลเอกเมาโซพันธ์หลังจากคุยกันค่ะคุณผู้ชมก็ปมมาจากที่การปะทะที่ช่องบกอุบลนี่แหละนะคะก็มีการไม่ได้ให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปบันทึกภาพนะเขาก็เข้าไปคุยกันเป็นการประชุมลับก็คุยกันประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งนะคะข้อสรุปเบื้องต้นที่เราได้มาเนี่ยก็คือ หนึ่ง ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแก้ปัญหาครั้งนี้ผ่านการตั้งคณะกรรมการเขตแดนร่วมนะคะ เจ บี ซี ที่มีอยู่แล้วเนี่ยจะมาตั้งคณะกรรมการกลุ่มนี้จะเรียกมาคุยกันอีกรอบหนึ่งภายใน สองถึงสาม สัปดาห์นี้ให้ เจ บี ซี คุยแล้วก็หาทางแก้ สอง ค่ะก็คือทั้งสองฝ่ายถอยหน่อยไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมอย่าปะทะอย่าเผชิญหน้ากันและข้อที่สามค่ะทุกอย่างต้องทำโดยพื้นฐานความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศต้องรักษาเอาไว้ทั้งสองฝ่ายต้องใช้ความอดทนและความอดกลั้นค่ะ
หลังเจรจาของผู้บัญชาการทหารบกทั้งไทยและกัมพูชาครับคุณผู้ชมแม่ทัพภาคที่สองยืนยันนะครับว่าทั้งสองฝ่ายเองมีการสั่งถอนกำลังออกจากช่องบกแล้วต่างฝ่ายต่างถอนกำลังออกมาสองร้อยเมตรครับนี่จากแม่ทัพภาคที่สองนะครับพลโทบุญศิลป์พาดกลางได้กล่าวหลังจากที่หารือเจรจากันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับซึ่งทางผู้บัญชาการทหารบกทั้งไทยแล้วก็กัมพูชา รวมไปถึงนายทหารระดับสูงมาคุยร่วมกันแล้วครับตั้งใจที่จะแก้ปัญหาในพื้นที่ชายแดนที่มันมีปัญหาอยู่นะครับเพราะพื้นที่ช่องบกตอนนี้เองเข้าใจกันดีครับเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชานั่นแหละเป็นห่วงเศรษฐกิจของพี่น้องทั้งสองประเทศที่อยู่ตรงชายแดนนะครับรวมไปถึงนายกรัฐมนตรีสองประเทศก็มีความห่วงใยผู้บัญชาการทหารบกทั้งสองประเทศก็มาคุยกันเพื่อหาแนวทางออกร่วมกัน ผลการพูดคุยทราบว่าทั้งสองฝ่ายถอนกำลังอยู่ในจุดที่เหมาะสมแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างถอนกำลังกันออกไปสองร้อยเมตรเพื่อที่จะรอกรรมการปักปันเขตแดนโดยทางกระทรวงต่างประเทศครับ ได้มีการประชุมกันเร็วๆนี้ครับคาดว่าไม่เกินสองอาทิตย์ก็จะมีการทำหน้าที่ปักปันเขตแดนร่วมกันนะครับเพื่อที่จะตัดปัญหา ในการถือแผนที่ที่ไม่ตรงกัน ซึ่งทุกวันนี้ก็เข้าใจกันดีครับว่ากำลังพลของทหารทั้งสองประเทศเนี่ย ต้องหาเวลามาคุยกันเพื่อที่จะยุติความขัดแย้งนะครับที่จะนำมาซึ่งการใช้อาวุธซึ่งกันและกันเดี๋ยวก็จะเกิดการสูญเสียขึ้นอีกนะครับสำหรับสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้ยืนยันครับว่าไม่มีความตึงเครียดอะไรแล้วนะครับเราได้พูดคุยร่วมกันแล้ว เป็นไปตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมได้ตกลงกันไปแล้วครับนอกจากที่ให้กำลังพลทั้งสองฝ่ายถอยสองร้อยเมตรแล้วนะครับยังให้ผู้บังคับหน่วยพบปะพูดคุยกันเป็นประจำเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันด้วยนะครับ
จากผลการพูดคุยก็ทราบว่าทั้งทั้งสองฝ่าย นะให้ ถอนกำลังไปอยู่ในจุดที่เหมาะสม นะครับเหมาะสมเพื่อที่จะ รอคณะกรรมการปักปันเขตแดนโดยกระทรวงต่างประเทศนะครับจะเป็น จะมีการประชุม เจ บี ซี ต่อไปในห้วงในเร็วๆนี้ภายในไม่เกินสองสัปดาห์ ก็จะมาเจ้าที่ปักปันเขตแดนร่วมกันก็จะมารีบปักปันเพื่อ ตัดปัญหาในพื้นที่ที่ ในการถือแผนที่ คนละระวางนะครับหรือไม่ตรงกัน นะครับสรุปว่าในปัจจุบันนี้เราเข้าใจกันดีแล้วก็ของกำลังทั้งสองประเทศก็จะจะต้องหาเวลาในการพูดคุยกันแล้วก็ยุติการข้อขัดแย้ง ที่จะนำมาซึ่งการใช้อาวุธซึ่งกันและกันครับไม่มีปัญหาครับ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับก็จากการพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกันนี้ทางแม่ทัพภาคที่สองก็ยังบอกนะครับขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทั้งไทยแล้วก็กัมพูชาขอให้ท่านได้มีความมั่นใจว่าก็จะไม่มีการนำไปสู่การใช้กำลังกันอีกครับไม่มีการนำไปสู่การใช้อาวุธที่จะทำให้พี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศนั้นเดือดร้อนยืนยันว่าจะไม่มีการปะทะกันแล้วก็ใช้อาวุธกันอย่างเด็ดขาดนะครับขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจให้ประชาชนสบายใจแล้วเชื่อมั่นว่าจะได้รับความปลอดภัยในพื้นที่นะครับ
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะพอมีข้อตกลงออกมาเราบอกว่ามีสามข้อใช่ไหมคะแต่ไปดูโพสต์ล่าสุดของที่สมเด็จฮุนเซนโพสต์ใน Facebook อะค่ะไปเจอข้อสี่งอกมานะคุณผู้ชมโดยในเอกสารเนี่ยระบุข้อความแบบนี้นะคะไล่เรียงของสมเด็จฮุนเซนนะคะข้อแรกค่ะทั้งสองฝ่ายเดินหน้าแก้ไขสถานการณ์ผ่านกลไกที่มีอยู่อย่างเช่นคณะกรรมการเขตแดนร่วม เจ บี ซี นะคะ จี บี ซี คณะกรรมการเขตแดนทั่วไปกัมพูชากับไทยแล้วก็ตามบันทึกความข้อตกลงความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะคะที่ว่าด้วยการวัดและกำหนดเขตแดนเพื่อให้ทั้งสองประเทศเนี่ยเป็นเขตแดนแห่งสันติภาพมิตรภาพความร่วมมือและการพัฒนาอ้าวข้อนี้เหมือนกันข้อสองค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะทั้งสองฝ่ายนะคะยังคงต้องดำเนินการจัดการด้วยความอดทนแล้วก็แก้ไขปัญหาทั้งหมด ผ่านคณะกรรมการชายแดนร่วม เจ บี ซี ที่เตรียมจัดขึ้น สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อเป็นการรักษาความสัมพันธ์อันดีของสองประเทศ ข้อสองก็เหมือนกันนะคะ ข้อสามค่ะ ฝ่ายกัมพูชาขอให้มีความเคารพซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็อยู่กันด้วยอำนาจอธิปไตย บูรณภาพแห่งดินแดน หลีกเลี่ยงการสู้รบ และข้อที่สี่ค่ะ ที่บอกว่ามันเพิ่มมามันงอกมาเนี่ย ก็คือฝ่ายกัมพูชาจะไม่ถอยค่ะ จะยืนหยัดโดยปราศจากอาวุธในจุดที่เกิดความขัดแย้ง เนื่องจากจุดนั้นเนี่ยคือฝ่ายที่กัมพูชายืนหยัดมาตั้งแต่แรกก่อนที่จะมีการบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการวัดและกำหนดชายแดนเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาก็คือ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ช่วงท้ายเอกสารระบุว่าไทยและกัมพูชายอมรับทั้งสี่ประเด็นข้างต้น แต่อย่างที่บอกไปว่าในเอกสารหรือในข้อมูลที่เราทราบจากฝั่งไทยเนี่ยเรามีแค่สามข้อนะคะ ข้อสี่ตอนนี้ก็ต้องไปถามคุณภูมิธรรมว่าฝ่ายความมั่นคงไทยรวมไปถึงท่านผู้บัญชาการทหารบกไทยท่านทราบข้อสี่หรือยังนะคะ